สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่องหมีกาเมะ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารในวงการซีรี่ส์จีนกันอีกเช่นเคย โดยล่าสุดก็มีประกาศอย่างเป็นทางการจาก YOUKU ว่าซีรีส์เรื่องอย่ารักฉันเลย หรือในชื่อภาษาอังกฤษว่า everyone love me ที่นำแสดงโดยโจเย่และก็หลินอีเนี่ยจะออกอากาศเป็นตอนแรกในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU ซึ่งในส่วนของ YOUKU ประเทศไทยนะครับก็น่าจะออนแอร์ในวันที่หนึ่งมีนาคมเช่นเดียวกัน เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา แฟนๆก็สามารถที่จะรอติดตามชมกันได้เลย สำหรับซีรีส์เรื่องอย่ารักฉันเลยก็จะเป็นซีรีส์แนว love comedy นะครับ ใสๆสไตล์วัยรุ่น ก็ขนาดความยาว ยี่สิบสี่ ตอน เป็นเรื่องราวของสาวน้อย เย่เซียนหลิงนะครับ ก็รับบทโดยโจเย่ที่แอบชอบเพื่อนชาย ชื่อกู้สวินนะครับ ก็รับบทโดยหลินอี และด้วยความที่เธอเนี่ยสะสมความกล้ามานานนะครับ ทำให้เธอตัดสินใจไปสารภาพรักเขาในวันจบการศึกษา แต่ผลที่รับก็คือการถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย ซึ่งทำให้เย่เชียงหลินเนี่ยรู้สึกอับอายแล้วก็รู้สึกท้อใจไม่กล้าไปเจอเขาอีก และวิธีการที่เธอเลือกที่จะห่างเขาก็คือเข้าไปเล่นเกมออนไลน์ แต่ว่าสวรรค์ก็กลับเล่นตลกนะครับ ทำให้เย่เชียนหลิงเนี่ยกลับไปเจอกับกู้สวินอีกนะครับในเกมออนไลน์เกมหนึ่ง และก็ได้กลายเป็นสมาชิกในทีมของเขา ใครจะไปรู้ว่าเพื่อนร่วมทีมที่เล่นด้วยเกมด้วยกันนะครับ ก็คือกู้สวินเนี่ยเป็นคนที่เพิ่งปฏิเสธเธอไปนานนี้ ทั้งคู่ก็เล่นเกมด้วยกันนะครับ หลายครั้งทุกวันจนเกิดความสนิทสนม เย่เชียนหลิงก็ปรึกษาพูดคุยกับกู้สวินเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับ รวมถึงเรื่องความรักด้วย ด้วยความที่บุคลิกของนางเอกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเปิดเผยตรงไปตรงมาแล้วก็บุ่มบามนะครับ ไอ้เรื่องนี้ก็ดันไปคลิกกับความรู้สึกของกู้สวินนะครับ เขาก็เริ่มที่จะชอบเย่เชียนหลิงอย่างไม่รู้ตัว และเมื่อเธอเล่าเรื่องราวที่อกหักนะครับ เพราะว่าไปสารภาพรักมา เขาก็เริ่มเป็นห่วงเธอนะครับ และระหว่างวันหนึ่งนะครับที่เล่นเกมด้วยกันเนี่ย เย่เชียนหลิงก็ระบายความในใจว่าพวกนายเนี่ยช่วยไปที่มหาวิทยาลัยตงหนิง เขตจินเปียง หาคนที่ชื่อกู้สวิน แล้วก็เชือดเขาให้ตายให้หน่อย ตรงนี้เองครับทุกคนก็ช็อต feel ทันที เพราะว่าพวกผู้ชายเนี่ยก็รู้กันหมดว่าหัวหน้าทีมก็คือกู้สวินนะครับ แล้วก็มีนางเอกคนเดียวที่ไม่รู้ หลังจากรู้ความจริงเนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจะเป็นอย่างไร ก็ต้องรอมาติดตามพร้อมกันอีกครั้ง ในวันที่หนึ่งมีนาคมนี้บนแพลตฟอร์ม YOUKU แต่ว่าแอดก็ว่าน่าจะเป็นซับไทยก่อนนะครับ พากย์ไทยอาจจะยังไม่มี อ่ะ อดไม่ได้นะครับ ก็ขอ spoil หน่อยละกันว่าตามนิยายและหลังๆคู่นี้นะครับ อุ่นเตียงกันตลอดเลยนะครับ สายฟินจิกหมอนเนี่ยรับรองไม่ผิดหวัง โอเคครับ ผมก็มารายงานข่าวสารกันประมาณนี้ก่อน ท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปผมแล้วชอบ อยากสนับสนุนผมให้ทำคลิปแนวนี้ออกมาให้ชมกันเรื่อยๆ ก็สามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ หรือจะแชร์คลิปไปให้เพื่อนๆดูก็ได้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และก็ติดตามช่องหมีกาเมกันนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ